สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนกทมเผยเตรียมฉีดไฟเซอร์แก่เด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีให้นักเรียนในสังกัด เจ็ด มกราคม หกห้า พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่าจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนในประเทศไทยซึ่งขณะนี้พบว่าผู้ติดเชื้อมีจำนวนเพิ่มสูงขึ้นดังนั้นเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และความปลอดภัยของนักเรียนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสำนักการศึกษากรุงเทพมหานครจึงปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาในสังกัดจำนวน หนึ่งร้อยเก้า โรงเรียนจากรูปแบบออนไซต์เป็นรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงสิบหก มกราคม หกห้า หรือจนกว่าสถานการณ์มีแนวโน้มดีขึ้นโดยกำหนดแผนและแนวทางการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมตามบริบทของแต่ละโรงเรียนรวมถึงประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่และคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษากรุงเทพมหานครเป็นสำคัญนอกจากนี้ได้เตรียมความพร้อมในการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้แก่นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษากลุ่มเด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปที่ยังไม่ได้รับวัคซีนจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด คนในเดือนมกราคม หกห้า และกลุ่มเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีในเดือนกุมภาพันธ์ หกห้า โดยให้สำนักอนามัยดำเนินการตามแนวทางที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ได้อนุมัติขยายขอบเขตข้อบ่งใช้ของวัคซีนสำหรับกลุ่มเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีจากเดิมที่ให้มีการฉีดได้ในกลุ่มเด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปเท่านั้นโดยการฉีดวัคซีนไฟเซอร์แก่เด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีฉีดเข้าทางกล้ามเนื้อและลดปริมาณวัคซีนลงเหลือ สิบ ไมโครกรัมหรือคิดเป็นหนึ่งในสามของจำนวนที่ฉีดในกลุ่มเด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปโดยเว้นระยะห่าง ยี่สิบเอ็ด วันจากเข็มที่หนึ่งเพื่อฉีดเข็มที่สองซึ่งการฉีดวัคซีนให้กับเด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีจะต้องเป็นไปตามความสมัครใจของเด็กและผู้ปกครองต้องให้การยินยอมท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ